อ๋อ
เทลงไอ้ยกขึ้นเลยเขาถ่ายไหมมันค่อย
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ เพิ่นขายแล้วเด้ สองเที่ยแล้วเด้
โอ้
โอ้ย ได้ขายพร้อม
เบิ่งครับ มาเบิ่ง
ปลาสลิดใหญ่
ครับ มาเบิ่งเพิ่นยกปลาสะดุ้ง ยกสะดุ้งครับ มีปลาสลิด ปลาตะเพียนครับ
มาเอาปล่อยสาเด้อครับ
<laughs> เบิ่งผลงานครับผม
ผู้ใดมีสาปล่อยนี่ ยังเอาไปปล่อยไว้เทิงโคกกับน้ำโคกกับแล่น อันห้ามสากับปลาแล่นหนีว่าซั่นว่า
ดูครับ ดู
ปลาอะไรนะ
อย่ารอดปองขาดบ่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนอยู่ที่ไหน
ครับ
ลูกปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนครับผม
ตะเพียนน้อยแต่
ปลาตะเพียนน้อยมันจะได้ยัง
โอ้ ครับผม
ไปปล่อยสารุ่นนี้บ่โดนก็ไง
มันหมานครับ มันหมาน
บ่คือเฮาซื้อรุ่นน้อยๆ
เบิ่งคุณยายครับ
รู้จักเนาะ
พี่อะไรน่ะ
เอามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ปลาอะไร ปลานิลเหรอ
ปลานิลครับ ปลานิล โอ้ล่ะ ปลานิล ปลาสลิดครับ
พี่ให้เรียกคนเป็นตะไคร้
ปลานิล ปลาสลิด
ปลานิลกับปลาสลิดครับ มันมานเลยครับ ดอกหนึ่ง
โอ้ย เรายกเบิดมือ
หัวกะมัน
สุดยอดครับ สุดยอด
มันบกบ่เนี่ย
มันชงบกอยู่หรอก
โอ้ย จักบกบ่บูดน้ำ ชงหลายๆ คือเก่าอยู่ ชงรถแน่อยู่ เจ้ามันหลาย
น้ำท่วมครับ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้มันเป็นสาครับ
เดี๋ยวเบิ่งเสียมาสิ
อยู่ปากสาพอดี
นี่เด้อ
พี่ไม่ใส่รองเท้า
ให้ติดเฮียนเห็นไหม จะตั้งให้น้ำไม่ต้องนั่นแล้ว
เอาครับ
ท่วมมาไม่แก่
อ้าว ดอกนี้ อ้าว ยังว่าสิฟ้าวยังได้อยู่ครับนั่น เห็นปะ
ปลาสลิด
ปลาสลิดน้อย
ปลาสลิดบางบ่อ
อันเก้าอี้ทั้งนั้นเก้าอี้หยัง
เก้าอี้ไม่มีคำคนไปนั่ง
คนอยู่ที่นั่นแต่
คนอยู่
คนเย็นเย็น
เย็นไหม เย็นไหมคะ
มาแล้วครับ มาแล้วหนึ่งครับ โอ้
คุณน่ะติดตาอยู่คุณน่ะ
ดู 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 ดู
ติดตา ติดตาก็บ่เอา
มันคำมันเสียนั่นเสีย
มันติดหนัก
มันคำมันติดแต่มันไม่ติด
ตะเพียนหน่อย
ว่าก็บ่เป็นตาให้เล่นบันไดเด้
เอาฝนตกสิ
น้ำยา
เอาฝนสิ
ครับ
เออ พี่
รอบครับผม
อันอยู่ในคลิปเนี่ยมันเต้นเนาะ น้ำสาดลงดินเนี่ยปลาเต้น
โอ้ อันนี้ไม่มาครับ นี่ครับผม
ลงมาดูน้ำเหรอ
น้ำท่วมครับ รอบที่ 3 แล้วครับนี่ พาย่างเบิ่งปลา สิมีปลาให้เฮาถ่ายบ่ครับ โอ้ นี่ปลาน้อย ปลาน้อย ปลาน้อย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ บรรยากาศครับ ท่วมแล้วท่วมอีกครับผม กลับไปเบิ่งคนยกสะดุ้งต่อจากสองสามรอบก่อนครับ
เบิ่งมันก็ฟ้าวแล้ว มันบ่ถืก
โอ้ย ถึงผู้ถ่ายรูปเนาะ มันก็บ่ถืกละ มันย้านเห็น นั่น
ฟ้าวแล้วครับ ฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้ว
บ่ได้ดอกลูก